สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมย์ในห้องเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูเมย์จะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง ตามกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องสระเอค่ะ สระเอนั้นเป็นสระเสียงยาวนะคะเด็กๆ เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เดี๋ยวเราไปรู้จักสระเอกันให้มากกว่านี้นะคะ คุณครูมีเพลงสระเอมาฝากนักเรียนค่ะ ไปดูกันเลย
เอ ขี่มาขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครใคร พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตั้งเมเกเรโยเย โซเซจะเอลิเกฮาเฮ เอ ขี่มาขาเปลงเรือตังเก เราเรมาเรียนเรื่องสระเอ เอชอบอยู่หน้าใครใคร พยัญชนะชอบใจ วิ่งไล่ตามหลังเจ้าสระเอ เอ ทะเลตั้งเมเกเรโยเย โซเซจะเอลิเกฮาเฮ
เด็กๆรู้จักสระเอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านแจกลูกกันได้เลยค่ะ คำแรกนะคะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ เก เก กอไก่รวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า กอ เอ เก กอ เอ เก เจ เจ จอจานรวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า จอ เอ เจ จอ เอ เจ เป เป ปอปลารวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า ปอ เอ เป ปอ เอ เป เข เข ขอไข่รวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า ขอ เอ เข ขอ เอ เข เส เส สอเสือรวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า สอ เอ เส สอ เอ เส เห เห หอหีบรวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า หอ เอ เห หอ เอ เห เฉ เฉ ชอฉิงรวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า ชอ เอ เฉ ชอ เอ เฉ เร เร รอเรือรวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า รอ เอ เร รอ เอ เร เม เม มอม้ารวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า มอ เอ เม มอ เอ เม เท เท ทอทหารรวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า ทอ เอ เท ทอ เอ เท เซ เซ ซอโซ่รวมกับสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า ซอ เอ เซ ซอ เอ เซ เฮ เฮ ฮอนกฮูกสระเอ อ่านแจกลูกได้ว่า ฮอ เอ เฮ ฮอ เอ เฮ เมื่อเราอ่านแจกลูกได้แล้ว เรามาอ่านเป็นคำกันค่ะเด็กๆ เก เก เจ เจ เต เต เด เด เข เข เฉ เฉ เห เห เส เส เค เค เร เร เท เท ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำที่ผสมสระเอและสระอื่นๆกันบ้างค่ะ คำแรกค่ะเด็กๆ เวที เวที วอ เอ เว ทอ อี ที เวที เมนู เมนู มอ เอ เม นอ อู นู เมนู เซมา เซมา ซอ เอ เซ มอ อา มา เซมา เคมี เคมี คอ เอ เค มอ อี มี เคมี ทะเล ทะเล ทอ อะ ทะ ลอ เอ เล ทะเล ขา เก ขา เก ขอ อา ขา กอ เอ เก ขา เก เกเร เกเร กอ เอ เก รอ เอ เร เกเร เทยา เทยา ทอ เอ เท ยอ อายา เทยา เลขา เลขา ลอเอเล ขออาขา เลขา ฮาเฮ ฮาเฮ ฮออาฮา ฮอเอ เฮ ฮาเฮ ลิเก ลิเก ลออิลิ กอเอเก ลิเก ตาเข ตาเข ตออาตา ขอเอเข ตาเข ดีเจ ดีเจ ดออี ดี จอเอเจ ดีเจ เทพี เทพี ทอเอเท พออีพี เทพี เอาละค่ะ เรื่องราวของสระเอจบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำใบกิจกรรมที่คุณครูฝากไว้ให้นะคะ นักเรียนฝึกอ่านและฝึกเขียนทบทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้เป็นเด็กที่เรียนเก่งอ่านเก่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คุณครูไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย